ว่าสันติวิธี และเขาเรียกว่ารุกทางการเมืองไปเรื่อยจนการเมืองมันเนี่ยนะ ทรุดหนักลงไปทุกทีและเกิดความขัดแย้งภายในนั่นแหละครับ คนเราเนี่ยนะเวลามันจะตายเนี่ยมันอยู่ๆเนี่ยนะหนึ่งมันเกิดอุบัติเหตุตายสองถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุตายเนี่ยถ้าเจ็บป่วยตายเนี่ยก่อนจะเจ็บป่วยนะนะคนเรามันต้องเป็นอะไรครับจะต้องอ่อนแอ พออ่อนแอนะภูมิต้านทานต่ำโรคก็แทรก ประยุทธ์วันนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เดี๋ยวมันก็อ่อนแอ เพราะว่าพอมันพักผ่อนไม่พอพอต่อไปประยุทธ์จะพักผ่อนไม่พอนะ เพราะว่ามันจะมีแต่ปัญหาเข้าไปหามันนะแม้กระทั่งนั่งเนี่ยนะมันก็ต้องระวัดระวังเพราะว่าไม่รู้ใครจะลอบฆ่า นี่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนบอกว่าโอ้ยเนี่ยผมได้ขี้โม้อีกแล้ว ผมไม่ได้ไปลอบฆ่าประยุทธ์นะผมไม่มีปัญญาและอีกอย่างเนี่ยผมเนี่ยไม่เคยคิดจะไปฆ่าใครนะ ผมมีแต่บอกให้ใช้สัมมาทิฏฐิประยุทธ์คุณนิรโทษกรรมทุกฝ่ายและคุณสร้างประชาธิปไตยเถอะนะแล้วคุณจะกลายเป็นนักปฏิวัติผู้ยิ่งใหญ่คุณจะเป็นแบบชาเวสได้เลยนะ ฮูโก้ชาเวสอะนะอดีตมาจากทหารเหมือนกันนะดังนั้นใครที่บอกว่าทหารเนี่ยได้ทำประชาธิปัตย์ไม่ทำประชาธิปไตยไม่ได้เลยไม่จริงเนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับจิตวิญญาณของคนคนนั้นเป็นหมอก็ทำได้นะ อย่าลืมว่าเชกูวาร่านี่ก็เป็นหมอนะ เป็นอะไรทำได้ทั้งนั้นนะนะซุนยัตเซนก็เป็นหมอนะแล้วก็เป็นศิลปินก็ทำได้หลายประเทศครับศิลปินนะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่เยอะแยะไปหมดเป็นนักเทศน์เป็นนักบวชทำได้ทั้งนั้นนะเขาไม่ได้จำกัดนะว่านักปฏิวัติเนี่ยนะคุณจะต้องเกิดมาในอาชีพอะไรนะไอเล็กวาเลซ่าก็เป็นกรรมกรนะ ดังนั้นเนี่ยนะประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะ คุณก็พร้อมที่จะมาเป็นนักปฏิวัติได้นะนี่ผมพูดตรงๆนะ แต่ถ้าคุณจะมาเป็นนักปฏิวัติคุณทำไง คุณบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะต้องล้างความผิดให้ทั้งหมดนี่ที่ผมพูดตรงๆนะใครจะพอใจไม่พอใจอีกเรื่องหนึ่ง นะเพราะว่าวันนี้ถ้าจะพูดถึงการหาทางออกยุติปัญหาของประเทศเนี่ย นะ คุณต้องล้างนะความผิดให้หมดเพราะความผิดทั้งหมดมันเกิดมาจากการกระทำของบุคคลก็ตามแต่การกระทำของบุคคลนั้นน่ะมันเกิดมาจากระบอบที่มันผิด ถ้าจะพูดกันจริงๆมันมาจากระบบกษัตริย์และตัวกษัตริย์นั่นแหละถ้าจะผิดก็คือตัวกษัตริย์นั่นแหละตัวอันดับหนึ่งเลยนะเอาละนะ ทีนี้เนี่ยนะเมื่อเมื่อเมื่อนิรโทษกรรมทั้งหมดแล้วประยุทธ์ต้องประกาศเลยนะ ให้กษัตริย์เนี่ยนะต้องเลิกเลยนะ เลิกเข้ามายุ่งเกี่ยวการเมือง ซึ่งเมื่อคืนผมพูดไปแล้วนะจะต้องยกเลิกประเพณีการปกครองแบบไหนบ้างนะเลิกองคมนตรีเลิกระบบนะโปรดเกล้าเลิกทั้งหมดนะและก็กษัตริย์ก็จะมาตั้งนะมูลนิธิเทเรียไรกษัตริย์จะมาทำโครงการแข่งอะไรไม่ได้ทั้งนั้น นะคือพูดง่ายๆว่าเอาแบบอังกฤษเอาแบบญี่ปุ่นนะ คุณประกาศเลยและก็กษัตริย์ไม่เกี่ยวดูแลกษัตริย์เอาไปไว้ที่ไว้เป็นที่เป็นทางนะ เนี่ยคุณกล้าทำไหม และคุณก็นะประกาศว่า นะให้ประชาชนเนี่ย เป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตยนะผ่านทางนะนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ และก็เตรียมให้มีการเลือกตั้งใหญ่ นะนะนี่แหละ แต่ว่าก่อนที่คุณจะทำตรงนั้นเนี่ยนะในเมื่อคุณยึดอำนาจคุณปฏิวัติแล้วเนี่ย คุณทำในทางเศรษฐกิจนะ ในทางระบบผูกขาดเนี่ยคุณนะใช้อำนาจเบ็ดเสร็จโดยถือว่าทำเพื่อประชาชนเนี่ย เปลี่ยนจากระบบผูกขาดที่ให้เป็นนะเสรีนิยม และอันไหนที่จะต้องยึดมาเป็นของรัฐก็ยึดมาเป็นของรัฐเนี่ยนะ พี่ละวาบอกไอ้บอดไม่ยอมหรอกครับมันสู้ตายนี่แหละ นี่แหละครับถึงถึงบอกว่าไอ้ตรงนี้แหละสำคัญ พอใครไม่ยอมพอหันมาสู้ มันก็จะเข้าสู่เงื่อนไขว่า เขาจะแพ้ภัยตัวเอง ยิ่งสู้ยิ่งตายนะ ไม่ใช่สู้และรอดนะพวกเผด็จการเนี่ย ถ้าหากว่าประยุทธ์ ประกาศอย่างนี้เนี่ยนะเพราะว่าอำนาจที่สองคืออำนาจกองทัพเนี่ยมันทำปฏิวัติได้แล้วประชาชนก็แซ่ซ้องสรรเสริญแหละคุณประกาศว่าให้ยกเลิกสัมปทานแก๊สน้ำมันทั้งหมดให้ปรับปรุงใหม่ เพื่อความเหมาะสม ก็คุณดูสิครับว่าประเทศไหนเขาคิดกันกี่เปอร์เซ็นต์ค่าภาคหลวงก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเอาแค่นี้แหละ เอาแค่นี้แหละแล้วก็เอารายได้ทั้งหมดจากที่เอาคืนมาจากนะระบบสัมปทานทั้งหมดเนี่ยรายได้จะกลับมาถึงประเทศไทยปีหนึ่งเนี่ยเป็นล้านล้านนะไม่ใช่เป็นแสนล้าน และเอารายได้ทั้งหมดแต่ตรงนี้เนี่ยนะมาให้เป็นสวัสดิการของประชาชนมาให้ประชาชนเนี่ยนะเรียนฟรีรักษาพยาบาลฟรี นะครับ แค่นี้แหละ แค่นี้แหละประยุทธ์จะกลายเป็นนะมหาวีรบุรุษ ฟังผมอยู่เปล่าเนี่ย นี่ผมบอกทางแก้ทางออกไปแล้วนะ เนี่ยบางคนก็บอกว่าจะต้องไปจัดการกับยุทธเลยุทธเลแล้วนี่นะระวังให้ดีนะ พวกเดียวกันก็แอบสอยนะ ขึ้นเครื่องบินก็ต้องระวังนะ ดีไม่ดีเครื่องบินก็จะตก นั่งรถก็ระวังนะเดี๋ยวก็ไปโดนระเบิดนะประยุทธ์ แต่ถ้าเป็นนักปฏิวัติเอาวิญญาณของฮูโก้ชาเวสเข้าไปใส่คิดทำเพื่อประชาชนจริงๆนะ ฮูโก้เลประเทศไทยเราเนี่ยนะเหนือกว่าฮูโก้ชาเวสของเวเนซุเอลาเลยนะ นี่ประยุทธ์จะยังฟังผมอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ คุณคิดให้ดีนะ ไอ้ที่คุณคุณคิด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 เนี่ยนะ ถึงขั้นต้องไปทะเลาะกับไพบูลย์คุ้มฉายาก็อยู่เนี่ยนะเพราะคุณจะไปฮุบโครงการใหญ่ จะไปดึงเอายิ่งลักษณ์มาจุ่มด้วยแล้วก็ไปดึงเอานะ เส้นสายทั้งหมดมาแล้วคุณจะทำโครงการใหญ่เพื่อจะไปเอางบประมาณเพื่อจะไปเอาค่าคอมมิชชั่นกันเนี่ย นะไพบูลย์เขาไม่เอาด้วยแล้วคุณก็โกรธเขาเนี่ย ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะแม้กระทั่งโน่นนะนะที่หัวหินก็ไม่พอใจแล้วเพราะว่าวันที่กูให้มึงใช้อำนาจพอมึงใช้อำนาจแป๊บเดียววันนี้มึงจะเอาอำนาจที่ไปหาแดกกันเพื่อเข้ากระเป๋ามึงแล้วมึงก็ยังไปนะไปจับมือกับไอ้คนที่กูไม่ชอบอ่า นี่แหละ นึกออกก็ยังละพี่ลาวาทีนี้ว่าทำไมมันถึงเล่นกันถึงตาย นี่ <laughs> นี่ประจินจันตองนี่นะสายใครล่ะนะก็ประยุทธ์เขายังเอาไว้ก็ต้องเป็นสายประยุทธ์เลยตอนนี้ แต่ว่าในอนาคตไม่แน่ ก็ถึงบอกว่าจับตามองให้ดี เพราะวันนี้เล่นประยุทธ์เล่นมาจับมือกับปอปลาและก็นะไปดึงเอาเนี่ยนะเครือข่ายทางธุรกิจทั้งหมดมาไว้เป็นพวก เขาก็มองออกว่าประยุทธ์คิดการใหญ่ ประยุทธ์คิดการใหญ่ประยุทธ์วางแผนไว้อีกสิบปีข้างหน้าพรรคการเมืองทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับกู เพราะว่ากูเป็นผู้ที่ให้น้ำให้ข้าว พวกมันตั้งพรรคกัน <laughs> ประยุทธ์คิดการใหญ่สฤษดิ์คิดการใหญ่ก็ไปไม่รอดพอใหญ่ขึ้นมาปั๊บก็ตายถนอมประภาสใหญ่ขึ้นมาก็เรียบร้อย นะวันนี้ประยุทธ์เนี่ยนะใหญ่เร็วเหลือเกิน ใหญ่กว่าเสื้อ นะประยุทธ์ทำตัวใหญ่กว่าเสื้อแล้ว ก็ใส่เสื้อไม่ได้แล้ว นะเอาละทีนี้เนี่ยนะฝ่ายเราเนี่ยนะ เลิกได้แล้วนะก็ก็ขอบอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ก็ขอเห็นใจเถอะนะเสรีไทยก็เพิ่งตั้งควบคู่กับประยุทธ์มาใครบอกผมอุตส่าห์เปรียบเทียบไปเห็นแล้วนะไอ้แค่จะหาคนมาประกาศตัวสู้กับคอสอชนี่มันก็หายากเต็มทีแล้วดังนั้นก็นะครับให้กำลังใจกันเถอะ ใครล่ะที่นะ ที่กินดีหมีมาสู้กับคอสอชไอ้คอสอชมันมีอาวุธมีปืนมีสารพัดมีเงินมีทองมีอำนาจจากเจ้าแต่นี่เขาประกาศสู้กับคอสอชเต็มๆอยู่เนี่ยเราต้องให้เครดิตเขานะและนาทีนี้ไอ้พวกเราเนี่ยนะก็บอกตรงๆว่าจะหาคนมาเปิดตัวมาสู้กันอย่างนี้มันก็หายากเต็มที ไอ้แนวร่วมเนี่ยมันมีแน่แหละครับเพราะแนวร่วมมันแอบปิดตัวเองไม่เปิดเผยมามันก็เยอะ ถามว่าวันนี้เนี่ยคนก็เอาใจช่วยเราเยอะไหมเยอะมากครับแล้วก็นะคนที่จะเป็นพวกเสรีไทยวันนี้เยอะมาก แล้วก็ที่เยอะมากมากก็คือว่าพวกไม่กล้าแสดงตัวเพราะคนไทยยังตกอยู่ในความกลัวอยู่ แต่อีกหน่อยความกลัวมันจะค่อยๆหมดไปนะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยนะไม่ค่อยกลัวแล้วต่อไปนี้คนมันจะเลิกกลัวเรื่อยๆและในที่สุดเนี่ยนะ ประชาชนเขาจะรวมพลังกันครั้งใหญ่อย่างที่ผมบอก แล้วก็นี่ผมไม่พูดไปนะว่าในกองทัพเนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง วันที่ประชาชนจะลุกขึ้นพร้อมกันหมายความว่าในกองทัพนั้นนะคนของเราก็พร้อม นะ เมื่อในกองทัพพร้อมนอกกองทัพพร้อมยึดประเทศไทยมาเป็นของประชาชนหรือเรียกว่าปลดปล่อยประเทศไทยได้ นะครับแต่ว่าไม่ใช่ทหาร เอ็น เอ็น นะ ประชาชน เอ็น เอ็น ครับประชาชนโดยเฉพาะเสรีไทยประกาศนะ กองทัพก็ประกาศร่วมมือกับเสรีไทยเป็นกองทัพของประชาชน นั่นแหละครับปฏิวัติสันติเกิดขึ้นได้ครับประเทศไทยประเทศไทยไม่จำเป็นต้องเป็นแบบซีเรียไม่จำเป็นต้องเป็นแบบอิรักเพราะเราไม่มีปัญหานะในเรื่อง นะในเรื่องศาสนาไม่ใช่เป็นความขัดแย้งทาง หลักศาสนากัน แต่นี่เป็นความขัดแย้งในเชิงระบบการปกครองล้าหลังกับการปกครองที่ก้าวหน้าและนิสัยคนไทยเรานั้นนะครับถ้านำให้ถูกทางคนไทยไม่ต้องไปเสียเลือดเสียเนื้อหรอกครับ แต่บังเอิญว่าเราไปเอาทฤษฎีตายสิบเกิดแสนมาใช้ไงที่ผ่านมานะคิดว่าถ้าประชาชนถูกฆ่าตายแล้วเนี่ยนะจะต้องลุกขึ้นมาจะต้องอะไรต่ออะไรกันนะเลิกเถอะครับวิธีเอาประชาชนคนบริสุทธิ์ไปเส้นนะทฤษฎีนะและก็ตัวเองก็ได้ไปหาแดกกันอยู่เลิกเถอะครับ นะวันนี้ต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาอย่างนี้ วันนี้ใช้แนวทางนะครับลุกทางการเมืองอย่างนี้สร้างแนวร่วมไปเรื่อยๆ พอถึงเวลาหนึ่งเนี่ยนะในทุกนะกลุ่มผลประโยชน์ในทุก interest group นะครับเราจะมีฝ่ายของเสรีไทยหรือฝ่ายประชาธิปไตยเข้าไปพร้อมกันเมื่อไหร่ประกาศทันทีนะครับ ประกาศ ดีเดย์วันเดียวนะครับรวมพลังครั้งใหญ่สร้างนะระบอบประชาธิปไตยกันไม่ใช่ชุมนุมร้องเพลงนะ แล้วก็ขี้โม้กันไปให้เขามาเหยียบเล่นยิงเล่น นะหวังว่าพวกเราคงเข้าใจกันแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็คงไม่มีใครใจร้อน เพราะว่ามีหลายคนยังไปยึดติดอยู่กับรูปแบบเก่าๆโทรมาหาผมทีไร เมื่อไหร่จะนัดชุมนุมใหญ่กันสักทีไปกลัวอะไรมัน ผมบอกว่าไปชุมนุมอะไรล่ะ นะก็อธิบายกันไปยาวเหยียดเลยวันนี้ต้องเข้ามาพูดมาคุยตรงนี้แหละหวังว่าไอ้ที่ยังยึดติดรูปแบบเก่าๆพอเออาพอที่ว่าจะต่อสู้ทางการเมืองก็คือต้องไปชุมนุมบนเวทีนะวันนี้ก็คงเลิกคิดได้แล้ว และก็มาตรการที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยการต่อสู้โดยใช้ปากอย่างนี้นะครับนะโดยใช้ปากอย่างนี้แหละมันได้ผลกว่า นี่แหละครับผมยอมนะมานอนใช้ปากอยู่ทุกคนใช้ปากกันทุกวันเนี่ยนะพูดพูดพูดแล้วก็เอาของเราไปขยายไปเผยแพร่ไปเรื่อยๆและของแต่ละกลุ่มเนี่ยนะกลุ่มแนวร่วมเสรีไทยก็ดีกลุ่มเสรีไทยโดยเฉพาะตัวเสรีไทยเองนะผู้นำเสรีไทยแต่ละคนให้สัมภาษณ์ก็ดี และก็แม้กระทั่งนี่แหละครับบทความที่ไหนที่ไหนวันนี้เนี่ยนะครับทั้งในประเทศนอกประเทศแต่ละคนแต่ละส่วนที่ทำเนี่ยเอามาเผยแพร่กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆและประกอบกับว่าเศรษฐกิจมันจะพังชิบหายไปเรื่อยๆครับท่านผู้ฟังที่กระซิบนะเพราะเดี๋ยวพวกผมเนี่ยนะตกใจอีกนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบอกว่าวันนี้ต้องขนของเนี่ยไปเที่ยวขายข้างนอกแล้วจะขายไม่ได้เลย นะเพราะนักท่องเที่ยวไม่มาเลยในโรงแรมวันนี้ไม่ต้องไปหาแดกแล้วครับ ไม่มีหมาอะไรที่จะไปพักแล้วครับนะ นี่นะครับขายในโรงแรมไม่ได้ต้องหักขนของไปขายนอกโรงแรมก็ไม่รู้จะไปขายใครนะดังนั้นผมกระซิบเบาๆนะเศรษฐกิจก็จะชิบหายนะชิบหายแน่นอนครับ นะชิบหายแน่นอนครับนะภูมิพลครับนะที่คุณให้ประยุทธ์มาเนี่ยนะประยุทธ์มาทำให้ประเทศชาติชิบหายนะครับภูมิพลนะ รู้ไว้ด้วยนะที่คุณให้ประยุทธ์มายึดอำนาจเนี่ยมันเสร็จสมอารมณ์หมายวันนี้มันจะไปแดกประเทศกันนะ มันไปจับมือกันแดกประเทศกันอยู่นะคุณรู้หรือเปล่าไม่เชื่อไปถามไพบูลย์คุ้มฉายาดูที่เออนะและประเทศชาติจะชิบหายอีกนะ ภูมิพลคุณจะรับผิดชอบอะไรล่ะเออ และประชาชนก็จะได้ลุกขึ้นมาสาปแช่งมัน นี่นะครับ ท่านจำเอาไว้เถอะถ้าแกนนำเนี่ยนะไอ้พวกคมชไอ้คสชมันไม่กลัวหรอก แต่ถ้าถ้าระดับป้าต้อยระดับเนี่ยนะแม่ค้าในตลาดลุกขึ้นมาด่าเมื่อไหร่เนี่ยนะระวังเถอะมึงเตรียมตัวชิบหายได้เลยนะ ไอ้พวกคสชทั้งหลายถ้าลงให้พวกแม่ค้าพ่อค้าในตลาดเนี่ยนะหาเช้ากินค่ำเนี่ยนั้นลุกขึ้นด่าด่ามึงเมื่อไหร่นั่นแหละครับสัญญาณหายนะเกิดขึ้นแล้ว นะ สัญญาณหายนะเกิดขึ้นแล้วครับ เอาละครับ ผมวันนี้ขอนะ จบกันแบบห้วนๆอย่างนี้นะพี่บุตรใจมีอะไรเพิ่มเติมเชิญนะพี่บุตรใจตามเต็มที่เลย
ครับมันคงไม่มีครับอาจารย์ครับ
ไม่มีนะ
ครับ
ผมต้องขอขอตัวเลยถ้างั้น
ครับ
ถ้าถ้าจะออกได้ที่จะรีบมาออกคุยกันทุกวันแหละนะถ้าจำเป็นต้องมาออกก็ต้องออกกันทุกวันนะแต่พรุ่งนี้ยังไม่แน่ใจวันนี้ก็เกือบไม่ทันพอดีนะครับได้รถเที่ยวสุดท้ายมานี่แหละ ขอบคุณมากนะพี่อุทัยขอบคุณมากครับท่านผู้ฟัง
ครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะ ครับสวัสดีครับ